สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ จะบอกว่าเป็นบุญผิวแท้ที่ได้รีวิวสกินแคร์ตัวนี้นะคะ ลูกศิษย์โค้ชเขานำสกินแคร์เข้ามาตัวหนึ่งจากฝรั่งเศส แล้วก็ส่งให้โค้ชดู ตอนแรกเขาก็เออก็โอเคนะ เพราะว่าชอบสกินแคร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเขาบอกว่าโค้ชคะตัวนี้เป็น argan oil แบบว่า เอ้ย argan oil เหรอ เพราะว่าจริงๆก็ได้ยิน argan oil มานานแล้ว แล้วก็เคยใช้อยู่ในแง่ของตัวผมนะ แต่เขาอีกประโยคนึงเขาบอกว่าโค้ชคะอันนี้เป็น Pure Argan Oil ตาโตเท่าไก่ห่านเลยบอกว่าส่งมาเลยนะ แล้วโค้ชก็พอได้ลองใช้ก็รู้สึกชอบมาก วันนี้ก็เลยจะทำคลิปนี้นะ เอามาเล่าเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับ argan oil นะคะ So' Bio กับหัวป่ะ So' Bio Etic นะ ก็จะเป็นตัว argan oil นะ ซึ่งจริงๆ พระเอกของตัวนี้ก็คือ argan oil ตัวนี้นี่เองนะคะ พูดถึง argan oil เนี่ยนะ ก็เล่าให้ฟังงี้ว่าตัว argan oil เนี่ยนะมันมาจากต้นอาร์แกนนะ ซึ่งปลูกเฉพาะในโมร็อกโกเท่านั้น แล้วเพราะว่ามันปลูกแค่ในโมร็อกโกเนี่ยนะคะ มันก็เลยจะบอกว่าเป็นต้นไม้ที่หลายๆสกินแคร์เนี่ยเขาพยายามที่จะ ใช้ตัวนี้นะ ด้วยความที่มันปลูกจำกัด ตอนนี้ต้นอาร์แกนเกิดกลายเป็นต้นไม้ควบคุมของโมร็อกโกมันยิ่งหายากใหญ่เลย แล้วตัวที่เด็ดเพราะว่าแบรนด์นี้ไม่ใช่แค่เอา argan oil มาทำเนี่ยเขาใช้ตัว Pure Argan Oil นะ 100%ซึ่งโค้ชต้องบอกว่าโค้ชไม่เคยใช้ แล้วพอได้เริ่มลองใช้เนี่ยนะ ชอบมาก วันนี้โค้ชจะมาสาธิตให้ดูว่าในของการใช้ argan oil เนี่ยนะ ประมาณแบบไหนนะโค้ชจะรีวิว 3 ตัว พระเอกก็คือตัวนี้ค่ะ argan oil นะ แล้วก็ จะมีตัว eye cream นะ eye and lip นะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเด็ดมากนะ จะเป็นครีมนะ วิธีการใช้นะ ปกติแล้วเนี่ย เวลาพูดถึงสกินแคร์เนี่ยนะคะก็จะบอกว่าอะไรที่เหลวก่อน เหลวสุดให้ใช้ก่อนนะ แต่ตัวนี้เนี่ย พอโค้ชได้ลองนี่นะก็จะบอกว่า อยากจะแนะนำว่า เริ่มแรกนะคะ ให้ใช้ตัว argan oil นี้ก่อนในนี้วิธีการทา oil ให้สมบูรณ์แบบนะ ให้มันซึมได้ดีก็คือ warm มือนะ warm มือให้อุ่น เพราะว่าความอุ่นมันทำให้ oil นะซึมซับได้เร็วนะคะ ถ้าเราใช้มือปกติเลยเวลาทาเนี่ยมันก็ดีอะแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้ดีมากกว่านั้นก็คือโค้ชแนะนำให้ warm มือ วิธีการ warm มือก็ทำแบบนี้คือเอาอาจจะเป็นผ้าอุ่นๆก็ได้จับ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 ให้มันรู้สึกว่ามือมันอุ่นขึ้น หรืออีกอันนึงนะคะเขาจะแตะแบบนี้เลยนะคะ เอา argan oil แตะ argan oil แบบนี้แล้วก็ warm มือนะ แล้วก็ถูถูถูมือให้สว่าง <laughs> เพื่อให้มันอุ่นมากขึ้นนะ มาอังอังเอ้ยยังอ่ะโอเค ถูถูถูเพื่อให้มือมันอุ่นขึ้น เพื่อเวลาที่เราทา oil เนี่ยมันจะได้ซึมซับได้เร็วนะคะ โอเคใช้ได้แล้ว อันนี้step ของการใช้นะก็ใช้แบบนี้ก็คือว่าเอานิ้วนางนะคะ นิ้วนางแตะลงไป แตะนะที่ใต้ตา เพราะมันเป็น eye กับ lip ใช่ไหมคะ ก็จะแตะที่ใต้ตา แบบนี้นะ มือเราก็เราอาบน้ำสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปปนเปื้อนในขวดนะคะ อันนี้เขาให้ทา eye กับ lip เราก็ทารอบปาก เพราะว่าจุดของความแก่ก็จะมีอย่างนี้ค่ะพวกเราใต้ตาใช่ไหมแล้วก็รอบๆปากก็มันจะมีร่องจีบๆรอบๆปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะจุดที่สำคัญของ Argan Oil เนี่ยเพราะว่ามันเป็น anti aging มันช่วยเรื่องของความแก่ดีมากเรื่องความแห้ง ปกติตรงแก้มของเราเนี่ยนะคะ มันจะแห้งกว่าตรง T-zone ฉะนั้นเนี่ยโค้ชจะเติมนะ เราจะใช้ตัว Eye and Lip Cream นะคะ ตัวนี้เนื้อก็เป็น fluid ดีเลยนะคะ นะ ดูนะ เนื้อค่อนข้างต้องบอกว่าเป็น fluid แล้วก็ เนื้อสัมผัสดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นนางเอก นะก็เป็นครีมนะเป็น anti aging cream ต้องบอกว่าตอนแรกที่โค้ชดูเนี่ยนะคะ เนื้อเนี่ยโค้ชมีความรู้สึกว่าค่อนข้างหนักนะ เนื้อจะค่อนข้างหนัก แต่พอแตะไปแล้วเนี่ยนะกลับซึมเร็วมาก แต่จุดของเวลาที่เราทาพวกครีมเนี่ยนะคะ ถ้าใครที่ผิวแห้งเนี่ยนะการใช้ครีม ก็จะดีกว่า คือเนื้อที่มันหนักมันก็จะดีกว่าเนื้อที่มันเหลว เพราะว่ามันก็จะอยู่นานนะคะ แล้วก็ ทาเสร็จเรียบร้อยสำหรับ Argan Oil นะคะ ใครที่ ผิวแห้งนะ ใครที่ผิวแห้ง ใครที่รู้สึกว่า เอ้ย ดูแบบเริ่มมีหย่อนคล้อยนะ เป็น anti aging ทั้งหลายนะ ตัว Argan Oil ตัวนี้เป็นพระเอก ตัวนี้เป็นนางเอกนะคะ แล้วก็ตัว Eye Cream ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะบอกว่า 3 ตัวนี้เนี่ย highly recommend นะคะ แต่จริงๆเขามีลายกว่านี้เขามีลายเซรั่มมีอะไรด้วย แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มลองนะคะ อยากจะสั่งซื้อตัวนี้นะ ก็สั่งผ่านโค้ชก็ได้นะคะ เขียนสั่งเข้ามาจะบอกว่า Argan Oil เนี่ยนะ เป็นตัวที่ถ้าใครที่ไม่อยากแก่นะ สกินแคร์ตัวนี้โค้ชแนะนำค่ะ ไม่อยากแก่ต้องดูแลผิวกับ Argan Oil So' Bio Etic ค่ะ